สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ตรงกับวันที่เท่าไหร่นะคะ
ยี่สิบหกเมษายน
ยี่สิบหกเมษายนตรงกับวันเกิดต้นหอมนะคะ นี่ ครบแปดขวบแล้วใช่ไหมคะอ่าวันนี้มาในธีมอะไรวันเกิดของเราปีนี้
ยูนิคอร์น
ยูนิคอร์นนะคะ อันนี้ใครเลือกให้ เลือกเองนะ <laughs> เค้กสีชมพู เสื้อก็สีชมพูนะ อ่า วันนี้มาใน
สีม่วง
ฮะ
สีม่วง
สีม่วงเหรอ อ๋อ เค้กสีม่วง แต่ว่ายูนิคอร์นก็สีชมพู เสื้อก็สีชมพูนะ วันนี้ ครบแปดขวบละค่ะต้นหอม ก็ขอบคุณ อ่า ใครนะ เอฟ ซี ต่างๆนะคะ เอฟ ซี ทุกคนที่ อ่า ทั้งเพื่อนทั้ง เอฟ ซี ที่อยู่ในช่องต้นหอมนะคะ ที่ให้การติดตามมานะคะ แล้วก็ยังไงก็ฝาก เอฟ ซี ใหม่ๆนะคะ ช่วยติดตามต้นหอมด้วยนะคะ สู้ๆนะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้นี่มีเพื่อนๆที่โรงเรียนนะ เขาอวยพรวันเกิดต้นหอมมาด้วย มีทั้งการ์ด มีทั้งของขวัญใช่ไหม ต้นหอมได้การ์ดได้ของขวัญจากเพื่อนๆมามา ไหนลองมาดูสิ เพื่อนๆคนไหนให้ของขวัญให้การ์ดมาบ้าง อุ้ย อันนี้กล่องใหญ่จัง
โอ้ย
อ่ะ เริ่มจากกล่องแรกวัน อ่า อันนี้เป็นของขวัญนะ ใครให้มา
ใบ
ใบนะคะ ใบที่ที่ที่โรงเรียนเดียวกันใช่ไหมไหน เอาโชว์สิ ใบให้ให้ของขวัญอะไรต้นหอมมา เอามาโชว์หน่อย โอ้ เป็นกล่องอย่างใหญ่เลย
คือสแตมป์พกพา
สแตมป์พกพานะคะ นี่ ขอบคุณใบมากๆเลยที่ให้ของขวัญต้นหอมมานะ แปดขวบ แล้วก็อย่างอื่นมีไหม มี นี่เพื่อนๆเขียนการ์ดวันเกิดมาให้ นี่ เอาโชว์สิ อันนี้ใครเขียนคะ
ใบ
ใบ โอ้โห
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ให้ทั้งของขวัญแล้วก็เขียนวัน
มันยอดมาก
การ์ดอวยพรวันเกิดมาด้วย อ่าน อ่านให้เพื่อนฟังดิ ใบอวยพรว่ายังไง
สุขสันต์วันเกิดนะต้นหอม ปีนี้อายุแปดขวบแล้ว ขอให้ต้นหอมสุขภาพ ร่างกายแข็งแรงจากไบร์ท
จากใบนะคะ เย้ ขอบคุณใบมากๆ มา แล้วมีของใครอีกที่อวยพรวันเกิดต้นหอม โอ้โห เอฟ ซี เยอะ ทั้ง เอฟ ซี ทั้งเพื่อนๆเลย <laughs> โอเค ของใคร ต่อไป ของใคร
ฟ้า ฟ้าใหม่
ของฟ้าใหม่นะ ฟ้าใหม่เขียนอวยพรต้นหอมว่ายังไง โอ้โห วาดรูปมาให้ด้วย สวยงาม
สุขสันต์วันเกิดนะ ขอให้มีความสุขมากๆนะ ขอให้ปลอดภัยจากโรคภัย ไม่เจ็บไม่ป่วย ปีนี้ก็อายุ แปดถึงเก้า ปีแล้ว อายุเท่ากันแล้วนี่ ไอ้เพื่อนรัก อยากให้ถึงวันศุกร์ไวๆจัง อยากเล่นกับเธอใน YouTube มากๆ อีกวันเดียวก็ได้เล่นด้วยกันแล้ว
เอ้
ยา
ป้าใหม่อยากอยากมีช่อง YouTube เหมือนต้นหอมนะ เดี๋ยวคุณพ่อไปสอนต้นอ่าป้าใหม่เปิดช่อง YouTube นะ โอเค แล้วต่อไปการ์ดใครอีกมีอีกไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วนะอ๋อแต่ว่าเพื่อนๆในห้องก็อวยพรวันเกิดให้ต้นหอมทุกคนเลย ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆที่โรงเรียนสารสาสน์อ่ะมีของขวัญพิเศษใช่ไหมอ่ะอันนี้ของขวัญใครคะ
จากแม่
คุณแม่มอบให้นะคะ เป็นอะไรเอ่ย
AirPods
AirPods นะคะ หรือว่าบลูทูธ
หูฟัง
ใช่ไหมหูฟังบลูทูธนะคะโอเค คุณแม่ซื้อให้เป็นพิเศษเลยนะอันนี้ ขอบคุณคุณแม่หรือยัง ขอบคุณค่ะ โอเค ก็ขอขอบคุณคุณแม่นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะสำหรับของขวัญแล้วก็การ์ดวันเกิด
จุดเทียนแล้วค่ะ
อ่าจุดเทียนแล้วค่ะ ต่อไปก็ร้องเพลงวันเกิดด้วยกันค่ะเพื่อน
เปิดเลยเหรอ
อ่ะเราเรามีคนช่วยร้องเพลงนะคะอ่ะเพลงมาค่ะ
โฆษณา
อ่ะเปิดเพลงดังกว่านี้อีกหน่อยค่ะ จะได้คึกคืนนี่ค่ะ คนช่วยร้องเพลง
มันเพลง
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you <laughs> เอ้า
ทูหมา ทูหมา
มีจังหวะสามช่าด้วยค่ะ สามช่าหมอลำ เอ้า โย โย โยโอ้อ่า เพื่อนๆเต้นไปด้วยกันนะคะ
น้ำตาเทียนหยด น้ำตาเทียนหยดใส่เค้ก
Birthday Happy birthday to you Happy birthday
เป่าได้ยังอ่ะ
เอาเป่าเลยค่ะเอ้ก็ขอให้พรนี้นะคะ จงไปบังเกิดกับเพื่อนๆด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆต้นหอม สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ โอเค ก็วันนี้วันเกิดต้นหอม ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ วันเกิดต้นหอม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ